ก็เดี๋ยวผมมาแนะนำวิธีการเปลี่ยน จากหัวเอ็นเป็นใบมีดนะครับ ก็เอาตัวก้านนี้ครับที่มันแถมมาให้กับเซตในเซตมันจะมีตัวอุปกรณ์สำหรับยึดใบมีดอ่ามีทั้งหมดสามตัวตรงนี้ครับน็อตยึดแล้วก็ถ้วยรองนะครับแล้วก็ประกับ อันนี้นะครับเสียบเข้าไปที่รูข้างหัวเกียร์นะครับ เสียบเข้าไปรู้สึกมันจะยังไม่ลงนะครับเราหมุนหมุนหาก่อน เราลองหมุนหา ปุ๊บอ่ามันลงล็อกแล้วมันก็จะล็อก นะครับทีเนี้ยเราบิด อ่าบิด ตรงนี้ตามเข็มนาฬิกาคลายออก โอเค ทีนี้หัวเอ็นก็หลุดออกมาตัวนี้เรายังคาไว้อยู่นะครับ จากนั้นตัวใบมีด ลูกค้าสามารถใส่ด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่าตัวคมตัดอยู่ทั้งสองด้าน ก็คือใส่ใบมีดให้ลงร่องตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกยปุ๊บเวลาเราประกอบไปใช้ใบมันจะแกว่งนะครับ จากนั้นใส่ตัวนี้ครับประกับ ตัวนี้สังเกตทั้งสองด้านไม่เหมือนกันนะครับมีด้านนี้จะเป็นเว้าลึกลงไป เอาด้านเว้าลึกนะครับใส่ตรงนี้ เสร็จแล้วก็ถ้วย ประกบ จากนั้นใส่น็อตครับ น็อตใช้มือขันไปก่อนนะครับจากนั้นเราก็หาเครื่องมือที่เป็น ตัวลูกบล็อกก็ได้ครับเบอร์สิบเจ็ดมิลนะครับลูกบล็อกเบอร์สิบเจ็ด ทีนี้เราต้องขัน ขันย้อนนะครับทวนเข็ม ปุ๊บ ขันให้ตึงมือนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ